อ่ะ อี พี ต่อจากเก็บผักคาดพี่น้อง ผักสะแงะนะครับ นี่ เป็นดอกแล้วเป็นดอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพอสิเพาะเป็นเม็ดแล้วก็สิฝากนะครับ ใครอยากได้ใครต้องการก็คอมเมนต์เข้ามาไว้ด้วยพี่น้องเด้อ
พันเมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ส่งให้ฟรีเลยนะครับ
ส่งให้ฟรีรับเองเลยล่ะ
ส่งให้ฟรีรับเอง เอาก็รับเองนะส่งให้เพิ่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง สาวหันหน้ามา
แม่งนั่นตอม
นี่พี่น้องอุ้ยคักขนาดงามคัก ต้องเอากรรไกรตัดเนาะมันยังคักเนาะ อันนี้ผักสะแงะนะครับ ใส่แกงหน่อไม้ใส่หมกหน่อไม้หอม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 กินกับตำบักหุ่งกินกับข้าวเกลือแซ่บ <laughs> เอาเอาเฮ็ด อี พี นี่บ่ อี พี ต่อไปผักกะแยงผักกะแยะกับผักกะแยงนะ ผักกะแยงบ่เอาอะปลูกไว้อยู่ตัวเนาะอันนี้เอากลับปทุมครับ กลับไปสำนักงานอันช่อง YouTube เพิ่นไปทางสถานีพูดเลย สตูดิโอช่องเจรุณพารวยเฮาครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณที่น้องที่รับชมคลิปจนจบนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ผักสะแงะนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องอ่า อี พี ต่อไปที่เป็นเกี่ยวกับอย่างนั้นก็ฝากพี่น้องติดตามไว้เด้อนะครับ <laughs> ฝากพี่น้องติดตามมาไว้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ